สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกันใน Check List เช็คโรคนะคะ ตอนนี้แอนกำลังเข้าคิวเพื่อรอตรวจวัดมวลกระดูกอยู่ค่ะ แม้ว่าจะไม่มีอาการเจ็บปวดอะไรตอนนี้นะคะ แต่ว่าภาวะกระดูกพรุนนั้นเป็นภัยเงียบนะคะ ถ้าไม่ตรวจก็ไม่รู้ค่ะ แต่ว่าใครที่ควรจะตรวจกันบ้างนะคะ ลองไป Check List กันค่ะ
ผู้ที่ควรเข้ารับการตรวจมวลกระดูกคือผู้หญิงอายุตั้งแต่ 65 ปีขึ้นไป และผู้ชายอายุตั้งแต่ 70 ปีขึ้นไป สตรีวัยหมดประจำเดือน ผู้มีประวัติกระดูกเปราะและหักง่าย เป็นโรคหรือภาวะที่ทำให้มวลกระดูกลดลงค่ะ
หลังจากที่เราลองตรวจสอบกันไปแล้วนะคะ ว่าใครควรจะตรวจดูบ้าง แล้วผลที่ออกมานั้นจะบอกเราอย่างไร เรื่องของการปรับพฤติกรรมนะคะ เดี๋ยวเราไปสอบถามจากผู้เชี่ยวชาญกันค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้แอนอยู่กับคุณสุภาพนะคะ ซึ่งจะมาแนะนำเราได้ ถ้าเกิดว่าเข้ารับการตรวจวัดมวลกระดูกแล้วนะคะ พบว่ามีความผิดปกติเกิดขึ้น กระดูกเริ่มบาง จะต้องทำยังไงคะ
อันแรกเราจะดูที่ค่าเครื่องที่อ่านค่าออกมาก่อนนะคะว่ากระดูกเราจะอยู่ในช่วงไหนเพราะปกติแล้วมันจะมีอยู่ เป็นกระดูกปกติกระดูกเริ่มบางหรือว่ากระดูกพรุนแล้วนะคะมันจะมีค่าหนึ่งที่เราเรียกว่าเป็นค่า T-score อันนี้เราจะเปรียบเทียบกับคนที่มี มวลกระดูกสูงสุดก็คือวัยหนุ่มสาวอายุ 30-35 ปีนะคะถ้ามันอยู่ระหว่าง1ขึ้นไปนะคะถือว่าปกติแต่ถ้ามันติดลบ1ถึงลงมาจนถึงลบ 2.5 ก็ถือว่ากระดูกเริ่มบางแล้วแต่ถ้ามันเกินลบ 2.5 ก็แสดงว่ากระดูกพรุนถ้ากระดูกพรุนเราควรจะไปตรวจเครื่องใหญ่เพื่อเราเรียกว่า confirm อีกทีหนึ่งว่ากระดูกระบางจริงไหมกระดูกพรุนไหมนะคะเพราะอันนี้ก็คือการคัดกรองเบื้องต้นการป้องกันเมื่อให้กระดูกเราบางก็คือควรจะทำก่อนอายุ 35 ปีเพราะช่วงที่มวลกระดูกมันสร้างสูงสุดก็คือ 35 แต่ถ้ามันบางแล้วนะคะเราก็ต้องทำยังไงที่ไม่ให้มันบางมากขึ้นจนพรุนหรือทำให้กระดูกหักเพราะฉะนั้นการป้องกันเราก็จะง่ายๆพฤติกรรมรับประทานอาหารที่มีแคลเซียมปลาเล็กปลาน้อยที่อาหารที่เราทานได้พร้อมกระดูกนะคะแล้วก็ผักใบเขียวแล้วก็อีกอันนึงก็คือเรื่องของการออกกำลังกายที่เราเรียกว่าชนิด weight bearing ก็คือเช่นการเดินเร็ว
นี่แหละค่ะเป็นแนวทางที่เรามาแนะนำกันนะคะ ทั้งเรื่องของการป้องกันและการรักษาด้วย วันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ